คุกหนีคดีไปกลับมายอมรับสารภาพอ่ะ รวยแล้วต้องโกงไอ้ประเภทรวยแล้วไม่โกงนะไม่มีแล้วครับรวยแล้วต้องโกงมากขึ้นมันจะได้รวยมากขึ้น นะครับเงินทองทุกอย่างนะครับ ฝากไปยังบอสนะครับ บอสดาราคนดังทั้งหลายนะครับผู้ชายผู้หญิงนะครับ นะถ้าคุณเป็นดารานะคุณไม่ได้รวยอย่างนี้หรอกครับ นะอย่ามาขี้โม้เลยเหม็นขี้ฟัน ทรัพย์สินเงินทองอะไรที่พวกคุณมีทุกวันเนี่ยมันเงินพี่น้องประชาชนเขาสงสัยว่าเป็นเงินที่มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ มาจากคราบน้ำตาของประชาชนหรือไม่มาจากเงินที่พี่น้องประชาชนถูกหลอกเอาบัตรเครดิตไปรูดหรือเปล่าเงินที่พี่น้องประชาชนต้องขายบ้านขายช่องหรือเปล่าเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบไว้ใช้ยามแก่ชราหรือเปล่าเขาตั้งคำถามไปยัง นะคนหน้าตาดีดาราดังบอสดังทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ นะครับน้ำตาช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ จริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ต้องช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์ นะแล้วก็พยายามแบนในคนพวกนี้ ไอ้พวกหน้าตาดี นะไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอก นะไอ้ไอ้คนหน้าตาดีเนี่ยทั้งหลายเนี่ย นะครับเหมือนกับลูกหมีเหมือนกันนะลูกหมีนี่ก็เสียเงินไปก็มีคนมายืมเงินยืมทองไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนั่นก็หมดไปสองล้านก็หน้าตาดีครับ คนในวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้เป็นไงเชื่อถือยาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการแสดง ทั้งพระเอกนางเอกมันสอนมาให้แสดงจะร้องไห้ก็ได้เสียใจก็ได้หัวเราะก็ได้ นะเพราะฉะนั้นอาชีพคนในวงการบันเทิงมันเชื่อถือได้หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็ตัดสินเอาเอง เข้าใจไหมฮะ นะครับมันคือการแสดงครับที่ผ่านมาคุณไม่ได้พูดแบบนี้เลยอ่ะโชคดีของประชาชนในยุค ห้าจี มันมีคลิปเก่าๆเยอะแยะมี digital footprint มันมีคลิปเก่าๆ มันสามารถที่จะมาหักล้างกับ การแสดงของพวกคุณเมื่อวานนี้มายืนเอาทนายมายืนแล้วก็ร้องไห้ปาดน้ำตาช่วยอะไรไม่ได้ครับ น้ำตาช่วยอะไรไม่ได้ครับมีทางเดียวครับ ต้องรับสารภาพ บางคนก็อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่นี่นี่น้องคนนี้พูดดีนะ บางคนก็สวยด้วยโบท็อกฟิลเลอร์ศัลยกรรม นะบางคนก็โฆษณายาลดน้ำหนักไปตัดกระเพาะ นะแต่กลับโกหกประชาชนว่าอะไรโอ้กินอาหารเสริมยี่ห้อนี้แล้วผอมเลย แต่แต่ความลับที่แท้จริงที่ผมได้มาคืออะไรตัดกระเพาะ เมื่อวานนี้บริษัทเอเจนซี่ลูกความผมก็เล่าให้ฟังบอกว่าอาจารย์คะ หนูจะเล่าให้ฟังว่าไอ้บรรดาบอสบอสพวกเนี้ยบางคนนะ โฆษณาเกี่ยวกับเรื่องยาลดน้ำหนักมันบอกเมื่อก่อนนี้มันอ้วนตอนนี้มันผอมแล้ว มันไม่ได้กินยายาอาหารเสริมครับมันตัดกระเพาะ คือคนเดี๋ยวนี้หน้าตาดีดารานักร้องพระเอกนางเอกเดี๋ยวนี้ นะบางคนบางท่านแม่งกลายเป็นมิจฉาชีพไปหมดแล้ว มิจฉาชีพในคราบของดาราน่ากลัวนะ มันน่ากลัวว่ะไอ้พวก call center อีก call center มันอาจจะหลอกทีละนิดทีละหน่อยไอ้พวกนี้แม่งหลอกไปทีอะไรโอ้โหเยอะแยะเลย หลอกได้ตลอดกาลเพราะคนเชื่อโอ้ยหน้าตาดีคนนี้เป็นพระเอกขวัญใจประชาชนคนนี้เป็นนางเอก เอ่อคนนี้เป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์โอ้โหนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนติดตามรายการพี่เดไว้พี่เดเนี่ยแม่งจะเอามาจะจะมาเตือนภัยตลอดนะคนหน้าตาดีการศึกษาดียิ่งจบด็อกเตอร์ยิ่งน่ากลัวนะ ไอ้พวกด็อกเตอร์นะครับผมพูดนะครับเดี๋ยวนี้ไอ้พวกด็อกเตอร์เนี่ยอ้างชื่อมหาลัยบางคนอ้างตำแหน่งในมหาลัยด้วย นะครับมาทำการวิพากษ์วิจารณ์ด้านนั้นด้านนี้ ทำตัวเป็นผู้ผู้อวดรู้ไปหมดอะไรตาอะไรวิจารณ์อ้างหลักวิชาการปรากฏไม่มีครับ นะอย่างที่ผมบอกอะชวนลงทุนปีหนึ่งกำไรพันแปดร้อยล้านใน YouTube มาเต็มเลยนะครับนะ ลงทุนการเกษตรสองร้อยไร่ปลูกพืชกับมันเนี่ยไปนะได้พันแปดร้อยไร่ถ้ามีห้าสิบไร่ได้ร้อยแปดสิบล้านหลอกลวงประชาชนเอาชื่อมหาลัยครับ เวลานัดลูกค้านัดคนไปเชือดก็พาไปหลอกเรือนหลอกลวงในมหาลัยเยอะแยะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกด็อกเตอร์นี่น่ากลัวนะ นะครับน่ากลัวจบสูงๆเนี่ยตัวดีเลยเพราะอะไรคนมันเชื่ออยู่แล้วดาราก็เหมือนกัน บอสนั่นบอสนี่ นะครับและไอ้บริษัทแชร์ลูกโซ่ที่เป็นข่าว นะครับนะที่ผมติดตามข่าวอ้าวเขาบอกมีหมอปลอมด้วย ชิบหายมึงจบแค่เทคนิคการแพทย์ มีหน้าที่เก็บเครื่องมือแพทย์ นะดูพวกสารเคมีอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์มึงเสือกไปอ้างตัวเป็นหมอ นะครับ ก็ฝากแพทยสภาดูแลนะมึงไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่หมอแต่ไปอ้างตัวเป็นหมอแล้วก็ไอ้ดาราดังไอ้บอสพระเอกบอสนางเอกก็ไปเรียกเขาพี่หมอครับ เท่ากับว่ามึงแบ่งหน้าที่กันทำไอ้นี่แสดงตัวเป็นหมอปลอมส่วนไอ้บอสพระเอกอาศัยความดังพี่น้องประชาชนติดตามหลายล้านช่วยกันเชียร์ไปไอ้นี่คือพี่หมอทั้งๆไอ้พวกนี้คือหมอปลอม นะครับและยังไม่รวมถึงพระอีกครับพระดังครับเป็นระดับเจ้าคงเจ้าคุณครับ นะก็รับกิจนิมนต์นะครับไปร่วมกันอะไรครับ หลอกลวงประชาชนเข้าไปด้วย เป็นพระนะครับ นะยังแพ้เงินนะครับแสดงว่าเงินเนี่ยมันเยอะ พระเอกก็ต้องยอมรับจ้างรับเงินก้อนพระก็รับเงินครับไปกิจนิมนต์ครับไปเชียร์แล้วครับอยากจะรวยแบบข้ามคืนแล้ว นะ เอาแบบเอาข้ามคืนไหมล่ะ สมัครวันเดียวพรุ่งนี้เป็นมหาเศรษฐีต้องที่นี่ครับบริษัทแชร์ลูกโซ่พระ ยังทำมาหากินหาแดกขนาดนี้เลยส่วนสำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ต้องพูดนะครับ นั่งเป่าสากครับ เอาสากออกจากปากได้แล้วสำนักพุทธนะครับ พี่น้องประชาชนก็ฝากมานะครับฟังพี่เดนะครับไปดูที่พระอะไรเนี่ยระดับเจ้าคงเจ้าคุณเนี่ย นะครับเห็นบอกตอนนี้อยู่ต่างประเทศไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์ โอ้ยกิจนิมนต์ไปไกลนะ นะครับไปทั่วโลกเลยมั้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าไปไปต่างประเทศเนี่ย โดยอาศัย บอสคนไหนหรือเปล่าเพราะว่าไอ้บริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะเขาชอบส่งคนไปไปเที่ยวต่างประเทศถ้ายอดถึงอะไรถึงเนี่ยผมก็เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมานะ ผมก็ไปกับ นะบริษัทประกันยักษ์ใหญ่ของต่างประเทศนะแต่แต่ผมไม่ได้ยอดนะครับผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทผมก็ได้ไปเที่ยวฟรี สองคนกับลูกชายผม นะครับเพราะว่าการจะไปต่างประเทศได้เนี่ยมันต้องมีผลงานมีอะไรต่างๆถ้าไม่ต้องจ่ายตังค์นะผมไม่ต้องจ่ายตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขนาดพระนะฮะ ยังถูกตั้งคำถามว่าไปร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหลอกประชาชนหรือเปล่าเป็นพระเป็นเจ้า นะครับมีคนเคารพนับถือ นะครับอย่าอาศัยความศรัทธา ไปทำมาหากินโดยการไปชักชวนคนมาร่วมลงทุนครับ ไปช่วยกันเชียร์นะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะอย่าเชื่อ พระเอกนางเอกคนดังอย่าเชื่อบอสอย่าเชื่อพระ อย่าเชื่อคนดังๆนะพอแม่งดังมากก็เป็นไง ออกอาการแปลงร่าง นะแปลงร่างกลายเป็นพวกกึ่งมิจฉาชีพไปหมดแล้ว ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับฟังพี่เดไว้เนี่ยผมเนี่ยก็ไปเอาคอมมงคอมเมนต์ในโซเชียลมาเนี่ยแล้วก็มาเตือนภัยโอ้โหเป็นพระแม่งไปชวนนะบอกนะนะถ้าอยากรวยนะ ยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยถ้าอยากรวยนะทำงานกับบริษัทแชร์ลูกโซ่เลย นะวันรุ่งขึ้นนี่เป็นมหาเศรษฐีเลย แม่งไม่ใช่เป็นมหาเศรษฐีแล้วเขาเรียกว่าแซถีเป็นฝี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเงินเนี่ยมันทำได้หมด อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ย พอมีเงินมากระทบเนี่ยแม่งเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเลยนะพออะไรแล้วแต่ไม่ใช่ของแท้แม้กระทั่งนักร้องจำได้ไหม มีนักร้องคนหนึ่ง ดังมากเลยร้องแม่งทุกวันเนี่ยร้องคนนั้นร้องคนนี้ตอนนี้แม่งหายไปแล้วเพราะอะไรอะ ร้องไปร้องมานักร้องคนดังเงินแม่งไปติดรั้วอยู่ที่หน้าบ้านอ่ะคุณคุณไหม นะร้องเรียนคนนี้ใครจ้างกูร้องหมดร้องไปร้องมาอ้าวชิบหายเงินไปติดอยู่อยู่อยู่ที่รั้วจนได้ฉายาเงินติดรั้ว อ่านะครับอะไรแล้วแต่นะวันหนึ่งเนี่ยการเวลาแม่งจะพิสูจน์ พอสักพักพอดังขึ้นมาก็เป็นไง นะอ่านะครับรับบริจาค รับบริจาคเต็มไปหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้นักร้องแรกๆกับร้องธรรมดาสักพักก็รับบริจาค นะรับบริจาคครับ แล้วก็รับจ้างรีวิวสินค้าก็ไปรับจ้างรีวิวสินค้าประเภทแบบฉ้อโกงประชาชน นะอาหารและยาเกินจริง โรงพยาบาลที่อสัญญกรรมที่มีปัญหาเรื่องคดีความฟ้องร้องก็จะไปเป็นพรีเซนเตอร์ นะนะครับเพื่อให้คนเห็นว่าโรงพยาบาลนี้หมอคนนี้เป็นคนดีอะไรต่างเปล่าแล้วแม่งมีปัญหาเรื่องศัลยกรรมเต็มเลย นะครับ นะเพราะฉะนั้นยุคนี้นะครับ พระแม่งก็เชื่อถือไม่ได้บางรูป สำนักพุทธศาสนาไปกันนั่งเงียบไม่เห็นไปทำอะไรไปดูสิเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ย นะเออ รับจ้างไปเทศแบบนี้ ได้เท่าไหร่ผมว่าเยอะนะ เพราะพระพวกนี้นะครับกิจนิมนต์ทีนะผมว่าเนี่ยเป็นแสนนะ เท่าที่ผมทราบมาเข้าพบก็ยากมียศถาบรรดาศักดิ์เยอะ นะผมไปต่างจังหวัดวัดดังๆลูกน้อง เอฟ ซี บอกไปไหว้เจ้าวาดเลยผมเฉยๆ ผมบอกตรงผมไม่ค่อยให้ราคาพวกเจ้าวาดพวกนี้เท่าไหร่นะ ยิ่งมียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งเป็นเจ้าวาดเลยพวกเนี้ยนะโอ้ยยิ่งไม่เอาเลยผมก็ไหว้พระทั่วๆไปอ่ะ โดยเฉพาะพระที่บวชใหม่ต้องไหว้เลยเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้ทำผิดทำชั่วอะไรแต่บวชนานๆแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้เนี่ยโอ้โหเป็นพระดันไปเทศว่าเนี่ยมาทำงานที่นี่แล้วรวยเลยพรุ่งนี้รวย ไปไงหมดตัวหมด ไอ้พระเอกก็เหมือนกันก็ไปบอกโอ้ยที่นี่สุดยอดแล้วไม่มีที่ไหนเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะผมได้ตัดสินใจมาหนูได้ตัดสินใจมาแล้วมาเป็นผู้บริหารมาเป็นบอสที่นี่แต่พอใกล้จะติดคุกบอกแล้วโอ้หนูไม่เกลียวหนูเป็นแค่พรีเซนเตอร์จ้า นะพฤติกรรมหรือสันดานแบบนี้ก็เลียนแบบมาจากนักการเมือง เวลาหาเสียงก็พูดอย่างพอถึงเวลาก็ตบัดสัตย์พูดอีกอย่าง นะครับแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องตบัดสัตย์นะเพื่อชาติชาติจะได้เจริญต่อไปนะ นะครับผิดคำพูดได้หมด ก็ดารานักร้องพระต่างๆนี่ก็เลียนแบบนักการเมืองเพราะอะไรก็มีความรู้สึกว่า นะการหลอกลวงคนหรือการหลอกลวงประชาชนเนี่ย นะครับเพื่อให้ได้มีอำนาจเนี่ยพอมีอำนาจแล้วก็จบคนก็ลืมและสังคมไทยแม่งก็เป็นอย่างนั้น หาเสียงอย่างหนึ่งพอถึงเวลาได้มาเป็นสสแม่งพูดอีกอย่างแล้วก็สามารถจะมาเป็นรัฐบาลได้นี่ก็ทุกวันเนี่ยเราก็จะมีพวกรัฐบาลตบัดสัตย์ อะไรต่างๆที่มึงเคยพูดไว้เออกูจะไม่จับมือกับไอ้หนูนะกูจะไล่หนูพ้นป่าจะเผาป่าเออกูจะไม่กลับจับจับมือกับลุงป้อมกูจะไม่จับมือกับอ่าลุงตู่สุดท้ายมึงไม่ได้จับแล้วมึงกราบเขาเลยบางคนนี่ย่อเข่าก้มลงกราบเพื่อให้ได้คะแนนเสียงอ่ะ คือสรุปแล้วเนี่ย คือประเทศเราเนี่ยเรามีนักการเมืองเรามีผู้นำประเทศ ที่แม่งไม่จำเป็นต้องรักษาคำพูดนี่กูพูดตรงไปตรงมานะ นะฮะ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าถ้าเราจะเลือกพรรคการเมือง นะครับหรือจะเลือกซื้อสินค้าเนี่ยเราจะเอาคนประเภทนี้ไหม นะ ก่อนจะถูกดำเนินคดีมึงบอกว่าอะไรมึงเป็นบอส พอถูกดำเนินคดีเรียบร้อยมึงบอกมึงไม่ใช่บอสหรอก นะนะครับไม่มีตำแหน่งอะไรหรอกครับ ไม่มีตำแหน่งอะไรหรอกค่ะร้องไห้ร้องห่มแล้วก็เอาทนายมายืนแล้วก็บอกว่าอะไรนี้เอาดูสัญญาที่สัญญาเนี่ยเป็นแค่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็แปลแปลคำศัพท์พรีเซนเตอร์หมายถึงอะไรหมายถึงคนที่นำเสนอสินค้า นะ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้า นะแล้วก็เอาสัญญาเออมาถือแล้วก็ให้ทนายอ่านพอนักข่าวให้ทนายอ่านทนายแม่งก็อ่านแค่ข้อเดียวข้ออื่นไม่อ่านพออ่านไปอ่านมาเดี๋ยวแม่ก็ติดคุก นะครับแล้วก็มีความเชื่อว่า นะที่ปรึกษาบริษัทไอ้พวกแชร์ลูกโซ่เนี่ย มันก็เขียนสัญญากันไว้แล้ว นะบริษัทก็ไม่ต้องติดคุกอ่าแล้วก็อะไรเนี่ยบอสต่างๆดาราก็ไม่ต้องติดคุกนะโยนความผิดให้กับแม่ข่ายอันนี้ที่ผมทราบมาจากแหล่งข่าวใกล้ชิดฝ่ายกฎหมายของบริษัทพวกนี้ เขาจะไปจ้าง นักกฎหมายมาหลายๆสำนักงานนะครับเออคุณช่วยร่างสัญญานะบริษัทเราจะทำนะทำธุรกิจแนวแนวแชร์ลูกโซ่นี่แหละ นะแต่เราจะมีสินค้าบังหน้าโดยอ้างว่าเรามีผลิตภัณฑ์นู่นนี่อะไรต่างๆแต่สินค้าเนี่ยเราจะไม่ส่งมอบให้กับ ตัวแทนจำหน่ายหรอกเราเราจะเอาไว้บังหน้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องไปตรวจสต็อกดูว่ามึงมีไหมคือเอาไว้บังหน้าว่าทำนองเรามีสินค้าเพราะถ้าไม่มีสินค้ามันจะกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ไอ้พวกนี้มันก็จะมีที่ปรึกษากฎหมายทนายความก็คอยให้คำแนะนำทำสัญญากันไว้เอ้าบอสคนนี้ก็รับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์คนนี้ก็รับจ้างนู่นนี่แล้วก็เขียนข้อความว่าเออบทบาทหน้าที่คุณมีอยู่แค่นั้นนะ พอถึงเวลาตำรวจออกหมายจับก็ไปจ้างทนายที่ทำคดีฉ้อโกงประชาชนโดยเฉพาะทนายจำเลยคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ย นะมันมีอยู่เราก็เห็นหน้าเห็นตาลอยหน้าลอยตากันอยู่ ก็คนพวกนี้ก็เอาสัญญามาแล้วก็ไปพบพนักงานสอบสวนเดี๋ยวก็ไปปคบแล้วก็ทนายก็จะเอาบอกโอ้ สวัสดีครับท่านสารวัตร ลูกความผมนะครับ นะครับเอ่อรับเป็นแค่ผู้รับจ้างแล้วก็เป็นแค่อ่าอะไรนี่เขาเรียกอะไรวะอ่าพรีเซนเตอร์ เมื่อวานเนี่ยทนายเขาซ้อมมาดีนะแล้วก็มีทนายคอยกำกับไม่ให้หลุดทนายสองคนแล้วก็ยืนแล้วก็บอกว่าหนูเป็นพรีเซนเตอร์หนูเป็นแค่ผู้รับจ้างพรีเซนเตอร์รับจ้างพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์รับจ้างพรีเซนเตอร์รับจ้างท่องไว้อย่าหลุดนะถ้าหลุดเมื่อไหร่ติดคุก นะพอพูดเสร็จแล้วก็ร้องไห้นะเขาก็แล้วก็อ่านไอ้อะไรนี้ไอ้สัญญานะครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนในฐานะที่ผมเนี่ยเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาผมอยากจะบอกนะครับ เอกสารสัญญาต่างๆที่คุณทำไว้เนี่ย ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำมานานหรือยังหรือหรือทำย้อนหลังเนี่ย ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ ผมได้คุยกับพนักงานสอบสวนช่วยอะไรคุณไม่ได้ นะ นะครับคุณจะไปอ้างสัญญาพรีเซนเตอร์สัญญารับจ้างอะไรเนี่ยมา ทำให้คุณไม่ต้องรับโทษไม่ได้นะครับนี่ผมบอกเลยนะฟังอยู่นะ บรรดาบอสทั้งหลายนะบอสคนสวยบอสคนหล่อนะ ช่วยอะไรไม่ได้ครับ นะผมเป็นคนพาผู้เสียหายเนี่ยนะครับเป็นคนเปิดประเด็นนี้เป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็พาผู้เสียหายไปไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ย ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ไม่รอดครับ ตำรวจเขานั่งประชุมกันเนี่ยนะนะตำรวจเนี่ยโอ้โหเยอะแยะนะ นะครับนะสามสี่สิบถึงห้าสิบคน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกองการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังที่ดูแลแชร์ลูกโซ่สคบ นะครับอย.เมื่อวานนี้เนี่ย เขาประชุมกันเครียดแล้วสอบพยานแล้ว ไม่ได้นะครับคุณจะมาทำเอกสารยกเว้นความรับผิดนะแล้วก็เอาไปเอาไปสู้คดีสู้ไม่ได้ครับติดคุกครับผมบอกเลยเพราะว่าเขาดูจากการกระทำดูจากคำพูดของคุณที่ผ่านมานะทั้งบอสหล่อบอสสวยนะครับ พระเอกนางเอกไม่รอดนะครับ ไม่มีทางรอด เขาดูจากการกระทำดูจากคำพูดของคุณในอดีตไม่ใช่ว่าพอใกล้จะติดคุกไปจ้างทนายมาสองสามคนแล้วไปยืนร้องไห้ ไม่รอด นะครับฝากพี่น้องประชาชนฝากท่านผู้เสียหายที่ติดตามรายการพี่เดนะครับขอให้สบายใจครับเขาเอาติดคุกหมด เพราะดูจากพฤติกรรมต่างๆนะแม้กระทั่งเนี่ยสคบกับตำรวจเข้าไปที่สำนักงานของบริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ย เข้าไปเห็นปุ๊บก็เห็นพวกดารารูปเต็มเลยครับ มีดาราหมดนะมีบอส บอสสุดหล่อแก่ๆบอสสุดสุดหล่อหนุ่มๆนะบอสสวยบอสหมอปลอมบอสอะไรต่างๆมีหมดครับ พยานหลักฐานมันมันลบไม่ไหวแล้วครับทั้งภาพทั้งคลิปทั้งอะไรทั้งโอ้โหคำพูดอะไรต่างลบไม่ไหวยุคนี้เป็นยุคของอะไร